กินได้
ป้า โดยตีหลานหนึ่งกระตึก ตกใจเยอะ หลายๆเติบพอดีกินได้เนาะตอนนี้ โอ้ได้อยู่แล้ว ดีกว่า ดีกว่าบ่ได้รุ่นเบิ้ง โอ้โหได้พอดีกินอยู่เขากะ
นี่นะ
ตัวนี้แหละลายนะ โอ้ เต็มเต็มแบบนี้เลยเนาะ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่นี่ สิเห็นเป็นได้หลานหนึ่งว่ะ ลายเติบไปเนาะตอนนี้กะ สองสามกระปุกได้ลายเติบเลย ป้าตัวนี้ลายแห้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งตัวนี้ ลาย ลายหนึ่งว่าวจริงๆลาย
หลายว่าจัง
นี่ ป้า
หลายบ่
ป้าถบเดี๋ยวจากลงเลย
คักเนาะ
ลายแห้งเลยครับ
งามบ่
เลย
งามอยู่เนาะ
หลายๆเติบพอดีกินได้เนาะตอนนี้ก็สิได้เจ้าพี่เพรี ไอดีป้าลุงเอาอามือนี่ก็พวกก็สาวสาวตีบสาวดีสาวเล่าคือเก่านุ่งหนามันนี่ ก็มาพบกับหลานหนึ่งอีกแล้วลุงหนาเนาะมื้อนี้หลานหนึ่งก็สิพาไปยำเบ็ดคือเก่าเนาะหรือว่ากระป๋องกุ้งแม่นบ่ นี่ เพิ่นก็ลงไปแล้วผู้อันนึงงัวทุกหลานหนึ่งก็อยู่ กำลังนอนกินเพื่องอยู่เนาะ ยังบ่ได้ปล่อยเพิ่นลงไปซับ ยังไปกู้เบ็ดเลยเนาะเขากะ พี่ตะกี้ตมมาจากไหน โอ้มีลายอยู่เนาะเขากะ ป้าหนาวแห้ง อากาศเย็นๆชุ่มๆแบบนี้เลยเนาะ มาผู้ โอ้มาร้านหนึ่งกับผู้เนาะ อุ้มมันมาขนมพี่ เฮ้เจ๊ละ โอ้มาเลย ผู้พูดกะ ลงไปเอาแล้วตอนนี้กับพูนอยู่ผู้ เขากะ อืมอย่ามาสาวติด อะไรกัน โอ้ พูนน้องหลานหนึ่งก็กว้างอยู่เนาะนี่กะเพิ่นก็สิมาเอาอยู่บ่อนนี้เนาะ นี่ เห็นอยู่บ่ นี่ นี่ สี่กะเลงเนาะหลานหนึ่งเห็นเนาะแย่แล้วลุงอาบ่เห็นเนาะเขากะ โอ้ปลาตาย นี่ถึงกับหลักแล้ว ยังเอาบ่ได้อยู่ตอนนี้กะโอ้ นี่ สิได้อยู่บ่ตัวนี้โอ้ไล่อยู่เราได้ดึง โอ้ได้อยู่บ่ ไล่อยู่บ่ดิ โอเค ตอนนี้กันเนาะเฮากะ โอ้พอได้กินดิ นี่เนาะเพิ่นก็ย่างเอานี่ ที่หลังหนึ่งสี่บอกกินเนี่ยเนาะหลานหนึ่งกะ อันนี้กะปู ย่างมาแต่เทิงปู นี่เพิ่นกะ ว้าหย่อยจะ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 อยู่ตอนนี้กะ ป้าลมเย็นแฮงชิวๆเลยมื้อนี้ ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดเก้าสัตว์ก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆเนาะถ้าหลานหนึ่งว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆเนาะ ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดมีเสียงรบกวนเวลาก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้าหลานหนึ่งว่าเสียงคอยก็ต้องขอโทษขออภัยแฮงๆเนาะเขากะ หลานหนึ่งก็เป็นวัดเดี๋ยวมาจักอะดิดำราเนาะเขาก็อยากแคบๆอยู่ในตอนนี้กะ ว่าก็บ่ชัดเนาะหลานหนึ่งกะอยากมีเสียงปากบอกคือ ตอนตะกี้เนาะ อันนี้กะพูด ลุงหลานหนึ่งก็เพิ่นกะเอาแล้วดิมาแล้วกะ มา โอ้ <laughs> คือสวนมันหลานหนึ่งก็อยู่พูนเนาะ สบายดียามเช้าๆเนาะหลานหนึ่งก็ตื่นเช้าแห้งนี่ ยังมืดอยู่ตอนนี้กะ ยังบ่ได้แจ้งแห้งเนาะพุ่นน่ะ เอากะ นี่หลานหนึ่งก็ตื่นก่อนหมู่เลยพุ่นนี่ <coughs> หลานหนึ่งตื่นก่อน จะดีเนาะอันนี้กะ จะดีพอตื่นรับล้าง อันนี้กะ มากะ เพิ่นย่างมาแล้วเนาะเอาเลยกะ พูนมาตาพู โอ้หลายๆอยู่บ่ดิ
ก็บ่หลายแหล้วล้านหนึง
โอ้
พอได้กิน
นี่เนาะอันนี้ก็เตรียมกระถางไว้ให้เพิ่นก่อนเจ้าหมูเด้งอย่าไปทำ อย่ามาทำนะ
เอาไว้ก่อนนะหลาน
เลย
เอาใส่หลานเอานี่แล้ว
อือ เลย
มาบ่กินบ่เนาะ
บูได้หลานหนึ่งกะ อยากเจ้าหมูเด้งกินนี่ หมูเด้งมาพี่ นี่เพิ่นก็ซื้อลงไปเอาวันนี้เนาะเสียบกระเดอยู่ จะได้หลายอย่างที่นึกวะ โอ้มีแต่หอย มีแต่หอย มีแต่หอยลงมาเนาะสิว่าแนวใดกะ เพิ่นก็สิบ่ได้ไปจักกันเลย
เด้หลาน
โอ้โอ้เนาะเต้นดึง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 
ถ่ายใกล้ๆอยู่
ฮะ
ถ่ายใกล้ๆ
นี่
ตัวนี้มานอยู่
พาหมานอยู่เนาะ
นั่นน่ะบ่บ่ปานใด
โอ้บ่เป็นได ไปไปเบิ่งตัวรูปกระเสียบโอ้ยอย่าไปเลยตกน้ำตุ้มบ่ไหวแล้วตื่นแล้ว <laughs> เด็กกระจุบเอาอยู่แล้วตอนนี้กะ โอ้ ไล่อยู่บ่ตัวนี้ ปกรณ์รุ่นปกรณ์รุ่นปกรณ์ อาจจะมีแต่หอยนะเบิ่งดิ
ได้อยู่
โอ้ได้อยู่แล้ว นี่ ดีกว่า ดีกว่าบ่ได้ด้านหนึ่งว่ะ นี่มากระตาไปจ๊ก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 น้อยเลย
บ่ได้กินเนาะร้าน
โดยเลดตาผู้เจ้าจกจกกจกไปอยู่ มาโอ้โห นี่เฮาก็สิเอาอีกอันเนาะ เฮาก็ เฮาก็อยู่ใกล้น้ำแห้งนี่ เดี๋ยวเลย โอ้จันดิ พื้นผิวก็เหนียว นี่ ตัวนี้รุ่นเบิ้ง โอ้โหไล่พอดีกี่ดิ้วเขากะ
ไปหน่อยหนึ่ง
โดย
ไม่เป็นไร
นี่ไป ย่างไปโตเนาะ ว้าว เล็ดของพระเจ้าไปเลย แล้วก็สิย่างน้ำหลังเนาะ ไป นี่
ไปเรื่อยเนาะร้านนึง
โดยก็เลยบ่อยากไล่บันได
มันบางเนาะ
โดย มีแต่หอย หอยเชอรี่เนาะเขากะ
ไม่ได้โบราณ
โดยตอนนี้ยังได้บ่ละ ได้บ่หลายก็ใครแน่กว่าได้แต่บ่ได้กินละหนึ่งกว่า
ไม่ตื่นกันเนาะ
โดย นี่มาเอาอีกงาน อยากน้ำบ่คืนนี้คือแวะกินน้ำตัวนี้
โอ้ยบ่เอานั่นนอนอะไรนี่
โดย
ว่าเป็นยางใส่เนาะ
โดย ไปขึ้นไปดูกันบัดนี้ เฮ้ย ก็ก็อยากสั้นนี่เนาะอันนี้ก็ พอแนวใดก็อันนึงก็ เศร้าแห้งมือนี่ละหนึ่งตื่น <laughs> นอนนึงก็บ่อยากตื่นสวยบ่ได้เบื่ออยู่นะ นี่ ลุงหลานนึงก็ตื่นได้ตัวนี้ตื่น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  สิได้บ่ตัวนี้รุ่นอีกรุ่นอีกรุ่นอีก ได้บ่ได้บ่ ได้อีบ่นี่ โอ้
ร่วมกันเนาะนะ
โดย โอ้โหมาตามเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหมูเด้ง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 โอ้ตัวจิ๋ว <laughs> หมาเตี้ยหรือว่าหมาพันธุ์หยังอันนี้ก็ยังบ่ฮู้เนาะหมาเนาะ <laughs> มันดื้อแฮงเกิน โดยผู้เพิ่นก็สิไปฮอดพุ่นเนาะแต่หลานหนึงก็บ่ได้ไปตามเนาะเพราะว่าหลานหนึงก็ มาวุ่นวายเนาะตอนนี้ก็ <laughs> โอ้ไปไปไปมาดิเดี๋ยวหมูเด้งมาบ่ทันแล้ว ซื้อห้องมันไปน้ำหลังก็ได้ หมูเด้ง เอาไป นี่ตัวไล่บ่นี่ นี่เนาะเด็กกับเพิ่นก็เอาไว้ดิ แต่ก็สิไปเอาตัวอยู่พุ่นเด้อ ไปตามไปสิไล่บ่ดิ ไป เลย <coughs> โดย แนวกินยามเช้าๆมื้อนี้ ไปไปตามไปตาม นี่อันนี้ก็แบบ ลุงหลานหนึงเพิ่นก็เอาเนาะเพิ่นก็สิย่างไปบ่อนเก่าพุ่นแหละเพื่อไปเอาขึ้นไปเนาะเฮาก็ มากันดื้อ <coughs> น้ำกะ โดย ก็ก็อย่างมันมืดนี่เนาะเฮากะ
มืดบ่
โดย
เข้าบ่ไม่เข้าบ่ มาเข้าบ่
นี่กันเนาะเฮากะ ปลาอย่างสิบ่ตามลุงสิบ่ทันได้แล้วนะเฮากะสิย่างไปไวๆเนาะตอนนี้กะ นี่ มาก็บ่ไป <laughs> หาตามตัวผู้เจ้าตัวนี้ ไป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  จะอีหลงทางหรอกหมาน้อยก็ <laughs> ตอนนี้ก็สิขึ้นไปในนอกร้านเนาะอันนี้ก็ไปนี่ก็หลายชั่วโมงเต็มเลยสิใส่เดี๋ยวก็สิถกใส่เนาะแม่นบ่
นั่นนะ
นี่
นะรุ่นกันอยู่
รุ่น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  รุ่นแห้ง
ตัวน้อยตัวน้อยตัวลาย เนาะร้านนี้
เลย
นี่ไหนอันหนึ่งอันหนึ่งได้เท่านี้
โอ้
หาเป็นเบิ่งจ้าอยู่
นี่ นี่หอยเชอรี่ก็มานับอีกวะ
อืม
มากระดื้อแท้โส
อืม
บ้า
เดี๋ยวไปนะ
โดย บ้าเนาะเอากะ อันนี้ก็พูด โอ้ยอย่าสอดอย่าสอด กันตัวเขาก็แล้วสิปีกตัวกินได้ตัวตัว
เวลานั่งนี่
โอ้ หลายเนาะตัวนี้ ว้า
พวกนั้นสาวกิน
หอยเชอรี่หลายแห้งตกตุบตัวตุบตัวอยู่ ลุงทอดตัวลุงทอดตัวนี้ตัวนี้หลายหลายหลาย
ไทยเป็นเบิ่งกันได้
เฮ้ยเฮ้ย นี่เขากันลายตัวเนาะตัวนี้
ตัวมากระมานเนาะ
โดย โอ้ตัวนี้ก็คือกัน อันนี้ก็สิจับมาให้เพื่อนก่อนเนาะ นี่ โอ้ให้พนักงานเบิ่งนี่ ก็จะตื่นเต้นแฮง
เบิกคักแล้ว เป็นว่านะ
นี่กะ โดย ตัวนี้แหละลายนะ โอ้เต็มเต็มแบบนี้เลยเนาะ
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
เห็นอยู่นี่ สิเห็นเป็นได้หลานหนึ่งว่ะ ลายเติมไปเนาะตอนนี้กะ
อืม
สองสามกระปุกได้ลายเติมเลย
อืม ตัวมันมากเด้ บ่มากก็บ่ได้
เลย โอ้เช็ดยังไงนี่
พอเราที่ดิบเนาะยังสองตัว
โอเค
มานี่เนาะหลัง
โดย
สาม จะไม่ก็ได้
<laughs> เบิ่งหาเรื่องเบิ่งตัวที่ไม่ได้ลายก่อน ตัวนี้แหละเบิ่งนี่
เดี๋ยวก็ได้เอาไปเลยดอก
ป้าตัวนี้ลายแห้ง เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้ ลาย
ลาย
ลายหนึ่งว่าวจริงๆลาย
ลายไว้กัน เฮ้ย เดี๋ยว
นี่ ป้า
ลายบ่
ป้าถบเดี๋ยวจากลงเลย
คักเนาะ
ลายแห้งเลยครับ
งามบ่
เลย
งามเนาะ
สมบูรณ์เรียบร้อยเลย มันนี่ก็ตัวที่ร้านหนึ่งถ่ายให้เบิ่งเมื่อคืนนี่เนาะอันนี้ก็แม่นบ่น้องทอน
อืม อืม
แล้วก็สิบ่หลุดบ่มื้อนี้ได้หลายเติบ
อืม เป็นว่าแค่หลานหนึ่งอะพาไปได้ขี้หมูเลยแท้ตัวนี้ว่าบ่มาไปได้หลาน
โอ้บ่บาดไปได้แล้วตัวนี้
อืม
อันนี้ก็เป็นวัดเราขอโทษขออภัยเฮาแข้งเนาะ
บ่ได้ บ่มาตัวนี้
ไอ้จ๊อกๆอยู่ร้านหนึ่งก็ นี่โมมานปานใดนี่โมมานก็ยังดีเพราะได้หลายอยู่ โอ้
บ่มาก็พอได้ตื่มกันเนาะ
โดย
พอได้ตื่มกันพี่น้อง ได้ตื่มกันนั่น
นี่เฮากันเนาะ
อืม
ป้าหลายแฮง
บ่ได้หลายนะ
โอ้ ติดอยู่ในหูมาเลยนี่กะ
หลานหนึ่งมีแต่ว่าหลาย
นี่เป็นก็เสียบใส่คือเก่าเนาะ
อืม
เสียบใส่คืน
ไม่ใส่อีกเนาะ
โดย
ไม่ใส่แรงเนาะ
โดย
นี่ละ
นี่ตัวนี้ก็ แบบว่าพอดีกินตัวนี้ก็
ธรรมดาเนาะ
โดย นี่อันนี้ก็
นี่ร้านนี้
ป้าปู นี่ เขาก็ยังเดือดทั้งได้น้อยอีกแม่นบ่
อืม
<laughs> เขาก็ยังเดือทั้งได้น้อยอีก
อืม
ป้าหลายแห้งตัวนี้ก็ ยังเหลือหลายอันอยู่เนาะ เอาไปตัวนี้เอา
อืมพอได้ก้อยได้เนาะร้านนึง
เลย
ร้านหนึ่งตัวนี้
ป้า นี่ยังหลาย
ตัวนี้คักเนาะตัวเนาะ
เลย กับหอยเชอรี่นี่มันมาตลอดเลย
โอ้ยเอามื้ออื่นเอาถุงยางมาใส่หอยเชอรี่นำเนาะ
เลย ตอนนี้กะ
ร้านหนึ่งตัว
ป้าปู แต่อยากน้อยๆอยู่เนาะเฮ็ดตอนไล่ไข่กะคักอยู่ นี่
พอได้กินเนาะร้านหนึ่งเนาะกันดูมันมันก็ได้
โดย
บ่หลายก็พอได้กิน
โดย อันนี้ก็แบบว่ากำลังแจ้งเนาะหลานมันก็ตื่นตั้งแต่หกในทายให้พวกนั้นเบิ่งกันเนาะเขาก็
อืมร้านนึงตัวนี้กับโบราณตัวนี้ตัวนี้พอได้พอได้ตื่มกัน
หน่วย หน่วย
นี่หมองหมองมันเป็นหม่องเนาะ
โดย
หม่องหน่อยหม่องลาย
เพราะว่าเขาน้อยเขาหลาย
อืม
นี่อันนี้ก็
นี่ร้านนึงตัวนี้ก็ตัวนี้ลายอยู่
ปลาหลายอยู่เนาะเขาก็ มานอยู่
อืม
อันหนึ่งงุ้มนะมานอยู่
ลาย
โดย โอ้ตัวนี้ทอด
นี่ร้านนึง ตัวนี้ก็บลายปานนั้นตัวนี้
อ้าตัวนี้ก็ โดย ตัวนี้หลายแหง
อืมพอได้กินเนาะร้านนี้
โดยเฮ้ยตัวนี้หลายแหง
อืมตัวนั้นแหละ
ปรุกประเดอยู่
ร้านทวิตได้ร้านนึงเองนะ ลุงลุงยามด่างทวิตแดง
โอ้ ดาวทุกอิดได้หลายกว่า
อืม
นี่ ดูตัวนี้กันเลย
ตัวนี้ก่อนเนาะ
โอ้ตัวนี้เกินกันไล่ อยู่ได้เห็นคักแล้วตอนนี้
เดี๋ยวตัวนี้ก็ลายอยู่นะ
นี่ ปลาหลายอยู่เนาะโอเค มึงอย่าเบิ่งกระทังเลยร้านนึงกะ
นี่พอได้กินนั่น
ปลา
พอได้กินเนาะร้านนึง
เลย โอ้อย่าเฮ็ด
ใส่แม่ปุ้ง
เลย
เพิ่นอยาก แม่ปุ้งเพิ่นอยาก
เย้า มากระโสอยู่แล้วตอนนี้กะสิว่าจะได้กะ
ซื้อมันได้นะ
ซื้อเจ้าบูเด้ง
โอ้ร้านหนึ่ง ร้านนี้ได้หลายกว่าหมู่
โดยดิร้านนึงกระตึก
อืม
ตกใจอยู่ ร้านนี้มันหมานไว้จ้ะ
อืมร้านนี้แหละหลาย
รุกปะเล่อยู่
คือร้านนี้ได้หลาย ใส่เรื่อยแล้วมันบางเนาะร้านนี้
โดย
ห่อละห่อละจัก สิบปลายเทื่อบ่เฮาใส่
โดย
ฮอดเช้าแล้วจักเนาะ
โดย
บ่ได้ใส่เครื่องเติบล่ะกลับมาใส่อีก แต่ยังพอได้กินอยู่
โดย <coughs> เนาะตอนนี้ก็หลายชั่วโมงเสร็จเลยมากระหยอกร้านหนึ่งเลยตอนนี้ก็
หลายนาทีแล้วนะ
โดย
มันได้หลาย
ตอนนี้ก็แบบว่าก็หลายๆเติบพอดีกินได้เนาะตอนนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงนี้แล้วถ้าไปเบิ่งตอนนั้นนี่แค่เรากินพุ่นเนาะ เนาะตอนนี้ก็สิได้จบคลิปแล้วต่อสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครเพื่อเป็นกำลังใจสติก็สวัสดีก็สเราก็หลานหนึ่งเนาะ ถ้าหลานหนึ่งว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดกล้องใส่ก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะบายบ๊ายบาย